สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนวัดเขียนเขตค่ะ กลับมาเจอกับครูหญิงอีกแล้วนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อวัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าวัฏจักรของชีวิตค่ะ วัฏจักรของชีวิตคืออะไรนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ขนาด น้ำหนักหรือส่วนสูง มีการเจริญเติบโตไปนะคะ แล้วก็มีการสืบพันธุ์เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ๆ หมุนเวียนไปกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อย่างเช่น มนุษย์ของเราเนี่ย เอ่อพอโตถึงโตเต็มวัยปุ๊บก็ถึงช่วงการช่วงอายุที่สามารถผสมพันธุ์ได้ใช่ไหมพอผสมพันธุ์ได้ก็เกิดเป็นเด็กทารก เด็กทารกก็ค่อยๆเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะวนต่อเนื่องไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เราเรียกลักษณะแบบนี้ว่าวัฏจักรของชีวิตค่ะ เราพูดถึงวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ความหมายมันจึงไม่แตกต่างไปจากคำว่าวัฏจักรของชีวิตเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีลักษณะเหมือนกันก็คือ เมื่อลูกของสัตว์เนี่ยเกิดมาหรือฟักหรือว่าฟักออกมาจากไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ รูปร่างของมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป มีขนาดที่โตขึ้น บางชนิดอาจจะมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปหน้าตาเปลี่ยนไป แต่บางชนิดอาจจะไม่เปลี่ยนเพียงแค่ขนาดใหญ่ขึ้นสูงขึ้นแค่นั้นนะคะ จากลักษณะของตัวอ่อนจนกลายเป็นตัวเต็มวัย แล้วก็สามารถสืบพันธุ์ออกเป็นลูกหลานหมุนเวียนต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะคะ ในส่วนของเรื่องวันนี้นะคะ หัวข้อวันนี้เราจะเรียนกันในลักษณะของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ มันสามารถแบ่งออกตามลักษณะการออกลูกได้สองแบบนะคะ สัตว์สามารถออกลูกได้สองแบบไม่เหมือนมนุษย์นะ มนุษย์เราออกลูกได้แบบเดียวนะคะ วิธีการออกลูกของสัตว์มีสองแบบ แบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ ก่อนที่จะออกมาเป็นตัวอ่อนให้เราได้เห็นนะคะ จะต้องออกมาเป็นไข่ผ่านกระบวนการฟักไข่นะคะ ก็คือการให้ความอบอุ่นนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะกลายเป็นตัวของสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตนั้นออกมา แล้วก็ค่อยๆเติบโตเป็นตัวเต็มวัยนะคะ ต่อไปแบบที่สองนะคะ ก็คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ อันนี้ออกมาเป็นตัวอ่อนได้เลยเหมือนมนุษย์เรานะคะ มนุษย์เราก็ออกลูกออกมาเป็นตัวเหมือนกันนะคะ เรามาดูรายละเอียดของสัตว์แต่ละแบบกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ วัฏจักรของสัตว์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่ออกลูกเป็นไข่เนี่ย ก็จะเริ่มจากการที่ตัวเมียนะคะทำการออกไข่นะคะ บางชนิดนะคะจะทำการปฏิสนธิภายในตัวก่อนแล้วค่อยออกไข่ออกมา แต่บางชนิดก็จะทำการปฏิสนธิภายนอกก็คือตัวเมียจะออกไข่ออกมาก่อน แล้วตัวผู้ถึงจะมาทำการผสมพันธุ์ภายนอกนะคะ เมื่อไข่ได้รับการผสมพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกนะคะ พอออกมาปุ๊บเนี่ยเปลือกไข่ที่ห่อหุ้มอยู่นะคะ จะทำหน้าที่ให้ความแข็งแรงค่ะ กับสัตว์ชนิดนั้นนะคะ แล้วตัวอ่อนของมันก็จะค่อยๆเติบโตค่ะ แล้วก็ฟักออกมาเป็นตัวอ่อนในภายหลังนะคะ เมื่อได้ตัวอ่อนออกมาแล้วเนี่ยนะคะสำหรับบางชนิดนะคะ ตัวอ่อนที่คลอดออกมาก็จะมีหน้าตาเหมือนพ่อเหมือนแม่เลย แต่ว่าตัวเล็กกว่านะคะ แต่บางชนิดก็คือพอเป็นตัวอ่อนที่ออกจากไข่ออกมาปุ๊บหน้าตาจะไม่เหมือนพ่อแม่เลยค่ะ จะค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงทางรูปร่างหน้าตาไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นบางชนิดเท่านั้นเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูหญิงจะให้ดูตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ค่ะ ตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่อ่าชนิดแรกนะคะ ก็คือน้องไก่ค่ะ เด็กๆรู้จักดีเนาะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ไก่ก็คือออกเป็นไข่ไก่ ไข่ไก่ที่เราเอามาทานนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเราไม่เอามาทานนะคะ ปล่อยให้แม่ไก่ กกไข่ก็คือให้ความอบอุ่นเนี่ย ให้ความอบอุ่นในอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ย ไข่ก็จะค่อยๆเจริญเติบโตกลายเป็น ตัวอ่อนอยู่ภายในไข่นะคะ พอถึงระยะเวลาหนึ่งก็จะฟักออกมาเป็นตัวกลายเป็นลูกเจี๊ยบ แล้วก็ลูกเจี๊ยบก็จะเติบโตเป็นไก่ที่ตัวเต็มวัยอีกทีนึงนะคะ ต่อมาค่ะ กบค่ะ กบก็ออกลูกเป็นไข่นะคะ ไข่กบจะอยู่ในน้ำนะคะ มีลักษณะเป็นแบบเหมือนเม็ดแมงลักบวมน้ำอะค่ะ เป็นเม็ดกลมๆใหญ่ๆลอยอยู่ในน้ำนะคะ อ่า อันนี้กบไม่ต้องฟักไข่นะ แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ลูกของตัวอ่อนของกบก็จะออกมาจากไข่ได้เองนะคะ นกค่ะ นกก็จะคล้ายๆไก่นะคะ คือต้องทำการฟักไข่ก่อนนะคะ ตัวอ่อนถึงจะออกจากไข่ได้ ผีเสื้อนะคะ อ่า อันนี้ก็จะแตกต่างจากนกนะคะ ผีเสื้อจะวางไข่บนใบไม้หรือกิ่งไม้นะคะ จะมีเปลือกบางส่วนนะคะ เชื่อมติดอยู่กับกิ่งไม้หรือใบไม้ที่ผีเสื้อไปวางไข่อยู่ พอถึงระยะที่เหมาะสมนะคะ ตัวอ่อนก็จะออกมาจากไข่ แต่ลักษณะของตัวอ่อนที่ออกมานะคะ หน้าตาไม่เหมือนผีเสื้อเลยนะคะ มันจะมีระยะเวลาในการเจริญเติบโต เดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปในชั่วโมงหน้านะคะ ว่ารูปร่างของ ตัวอ่อนในแต่ละวัยของผีเสื้อของกบอย่างเงี้ยค่ะ จะมีหน้าตาแบบไหนเนาะ นะคะจระเข้ค่ะจระเข้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ออกลูกเป็นไข่เหมือนกันนะคะจระเข้จะมาวางไข่อยู่บนบกนะคะบริเวณริมขอบแหล่งน้ำที่จระเข้นั้นอาศัยอยู่นะคะไข่ขนาดของไข่ก็จะแบบฟองใหญ่หน่อยนะคะใหญ่กว่าไข่ไก่อีกนะคะเพราะว่าจระเข้เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่เนาะต่อไป เต่าค่ะเต่าก็วางไข่บนบกเหมือนกันนะคะ โดยการจะเต่าเนี่ยจะขึ้นมาขุดหลุมบริเวณใกล้เคียงกับแหล่งน้ำที่เต่าอาศัยอยู่ใช้เท้านี่แหละขุดหลุมนะคะแล้วก็วางไข่พอวางไข่เสร็จก็จะกลบดินลงไปเพื่อให้ ให้อุณหภูมิ ในในหลุมที่อยู่ที่อยู่ของไข่เนี่ยมีอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้พอลูกเต่าเจริญเติบโต ออกมาจากไข่ปุ๊บก็จะสามารถคลานหรือคลานไปไปยังแหล่งน้ำที่เต่านั้นอาศัยอยู่ได้นะคะ ถัดมาค่ะงูงูค่ะงูก็ออกลูกเป็นไข่เหมือนกันนะคะโดยงูจะวางไข่ ยังบริเวณที่งูคิดว่าปลอดภัยปลอดภัยที่สุดนะคะแต่ละชนิดจะออกไข่ไม่เหมือนกันนะถัดมาอีกนะคะที่ออกลูกเป็นไข่ตั๊กแตนนักเรียนรู้จักไหมคะตั๊กแตนก็ออกลูกเป็นไข่นะไข่ของตั๊กแตนจะเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ใบหญ้าต้นเล็กๆนะคะเพราะด้วยความที่ตั๊กแตนเนี่ยมีขนาดเล็กเนาะเป็นแมลงชนิดหนึ่ง อันนี้อะไรคะตุ๊กแก อ่าตุ๊กแกหรือจิ้งจกออกไข่ไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นจิ้งจกออกไข่จิ้งจกจะออกไข่ตามซอกตามหลืบนะคะเปลือกไข่ก็จะไม่ติดกับผนังแต่ถ้าเป็นตุ๊กแกเนี่ยตุ๊กแกเวลาวางไข่นะคะไข่ของตุ๊กแกจะเกาะอยู่กับผนังค่ะนะคะเปลือกไข่จะไปอาศัยเกาะอยู่กับผนังเพื่อให้ ไข่เนี่ยติดอยู่กับผนังแล้วก็ค่อยๆเติบโตพอถึงเวลาก็กระเทาะเปลือกไข่ออกมานะคะจิ้งจกกับตุ๊กแกละหน้าตาอาจจะคล้ายกันแต่ไซส์หรือขนาดเนี่ยต่างกันแล้วก็การวางไข่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะอันสุดท้ายค่ะนักเรียนรู้จักไหมเอ่ยอันนี้เราเรียกว่าตัวตุ่นค่ะตัวตุ่นเป็นสัตว์ขนาด เอ่อ จะว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่นะไม่ได้ตัวเล็กนะตัวตุ่นเนี่ยอาศัยอยู่ในรูนะคะแล้วก็สืบพันธุ์เสร็จแล้วก็จะทำการคลอดตัวอ่อนออกมาเป็นไข่ก่อนนะคะแล้วก็ฟักนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่จริงๆมีมากมายมากกว่านี้เลยนะคะนักเรียนก็สามารถไปดูในสารคดีหรือว่าเสิร์ชหาใน Google ได้ว่าสัตว์ที่นักเรียนสนใจเนี่ยคลอดลูกออกมาเป็นไข่หรือเป็นตัวนะคะ ทีนี้นะคะมาดูลักษณะสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวเนี่ย เอ่อ จะแตกต่างจากสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ ก็คือ เอ่อ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่เนี่ยจะจะคลอดไข่ออกมาก่อนนะคะ แล้วปล่อยให้ตัวอ่อนเนี่ยค่อยๆเจริญเติบโตจนถึงช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยก็จะออกมาจากเปลือกไข่ใช่ไหม แต่ถ้าสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ตัวเมียเนี่ยจะต้องทำการตั้งท้อง ก็คือปล่อยให้ลูกของเขาเนี่ยค่อยๆเจริญเติบโตอยู่ภายในท้องของเขาก่อนนะคะ เมื่อถึงเวลาหรือถึงวัยที่เหมาะสมนะคะ ก็จะคลอดตัวอ่อนออกมานะคะ อ่า คือก็คือปล่อยให้เจริญในท้องของเขานั่นแหละ รับอาหารรับอะไรจากแม่ก่อนนะคะ พอถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมก็ออกมา ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดนะ ระยะเวลาในการตั้งท้องก็จะไม่เท่ากันนะคะ อย่างมนุษย์เราก็เก้าเดือนถูกไหมลูก อ่า สุนัขก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ช้างก็จะนานหน่อยนะคะ เกือบเป็นปีอย่างเงี้ย ยีราฟก็เป็นปีนะคะ กว่าจะคลอดลูกออกมาได้นะคะ พอคลอดออกมาแล้วตัวอ่อนก็จะค่อยๆพัฒนากลายเป็นตัวเต็มวัย ซึ่งลักษณะเด่นของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวเนี่ย รูปร่างหน้าตาของ เอ่อ ตัวอ่อนที่คลอดออกมาเนี่ย จะคล้ายคลึงกับพ่อและแม่มากเลยนะคะ จะไม่ค่อยมีรูปร่างหน้าตาที่ผิดแผกไปจากพ่อแม่ อาจจะเป็นลักษณะที่เพียงแค่ เอ่อ เป็นตัวอ่อนก็คือมีขนาดเล็กเฉยๆนะคะ แต่เมื่อโตขึ้นโตขึ้นหน้าตาก็จะเหมือนพ่อแม่ในทันทีนะคะ อ่า มาตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ โอ้โห นักเรียนอาจจะรู้จักดีดีเลยแหละนะคะ ตัวอย่างเช่นอันแรกค่ะ โลมานะคะ โลมาเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ไม่ได้ออกลูกเป็นไข่นะ โลมาออกลูกเป็นตัวนะ อันที่สอง ลิงค่ะ ลิงก็ออกลูกเป็นตัว พอออกลูกเป็นตัวแล้วก็เลี้ยงโดยการให้ตัวอ่อนเนี่ยเกาะแกะอยู่กับตัวเองนะ ขี่หลังบ้างเกาะหางบ้างนะคะ ช้างค่ะ ช้างก็ออกลูกเป็นตัวอย่างที่บอกช้างใช้เวลาในการตั้งท้องนานมาก พอคลอดออกมาก็จะแบบว่าตัวขนาดใหญ่ เอ่อ ทิ้งไว้ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ลูกช้างก็สามารถยืนเองได้แล้วนะคะ ม้าก็เหมือนกันนะคะ อันนี้พอคลอดออกมาประมาณไม่ถึงชั่วโมง ตัวอ่อนก็จะค่อยๆยืน ค่อยๆทรงตัวนะคะ แล้วก็เดินเคียงข้างไปกับแม่เลยแรดก็เหมือนกันนะคะ แรดก็ออกลูกเป็นตัว รวมไปถึงสุนัขนะคะ แล้วก็ยีราฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว นักเรียนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ และในระหว่างนี้นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูหญิงจะมีวิดีโอนี้ให้ดูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอนะคะ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับการคลอดลูกของสัตว์แต่ละชนิดค่ะ
งูคลอดลูก คุณอาจนึกภาพไม่ออกว่าพวกงูนั้นมันคลอดลูกได้อย่างไร เพราะมันไม่มีทั้งแขนและขา และลำตัวของมันก็ดูจะไม่เห็นมีช่องทางไหนให้ลูกๆออกมาได้เลย ซึ่งงูนั้นจะมีช่องคลอดอยู่ในส่วนปลายใกล้กับหาง งูส่วนใหญ่จะออกลูกเป็นไข่ เมื่อถึงเวลาเจ้างูน้อยก็จะเจาะเปลือกไข่ออกมา แต่ก็มีงูบางชนิดที่คลอดลูกออกมาเป็นตัวด้วยนะ เสือคลอดลูก เจ้าแมวยักษ์เหล่านี้พวกมันใช้เวลาตั้งท้องถ้าเทียบกับมนุษย์แล้วถือว่าเร็วกว่ามากๆ โดยเสือโคร่งจะใช้เวลา เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบสอง วัน สิงโตใช้เวลา หนึ่งร้อยสิบ วัน เสือชีต้าใช้เวลา เก้าสิบถึงเก้าสิบแปด วัน คิดเป็นอัตราเฉลี่ยของเสือทุกชนิดแล้วก็คงประมาณ สาม เดือนครึ่งโดยในแต่ละครั้งที่คลอดนั้น เสือสามารถให้กำเนิดลูกน้อยได้มากถึง เจ็ด ตัวเลย ยีราฟคลอดลูก ในขณะที่เสือใช้เวลาตั้งท้อง สาม เดือนครึ่ง มนุษย์ตั้งท้อง เก้า เดือน แล้วคุณลองทายสิว่ายีราฟจะใช้เวลาตั้งท้องกี่เดือน คำตอบก็คือ สิบห้า เดือน โอ้ ปีกว่าเลยนะนั่น และเมื่อถึงเวลาที่ยีราฟใกล้คลอดแล้ว พวกมันจะยืนขึ้น และใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง จนลูกน้อยจะค่อยๆโผล่และร่วงลงมาจากความสูงเกือบ สอง เมตร โลมาคลอดลูก โลมาไม่ใช่ปลา เพราะมันไม่ได้หายใจทางเหงือก แต่มันหายใจด้วยปอดและเลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนมนุษย์ และมันก็ต้องคอยว่ายขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำตลอดเวลา ซึ่งโลมาจะใช้เวลาตั้งท้องประมาณ เก้า เดือนถึง หนึ่ง ปี และมันจะคลอดลูกเพียงครั้งละตัว โดยจะคลอดส่วนหางของลูกออกมาก่อนหัว และสามารถโผล่ขึ้นมาสูดอากาศครั้งแรกได้ทันที ตะขาบคลอดลูก ตะขาบแค่ได้ยินชื่อหลายคนก็คงจะขนลุกแล้วใช่ไหมตะขาบทั่วโลกนั้นมีอยู่ราว แปดพัน ชนิดกระจายอยู่ทั่วไปในเขตร้อนชื้นและทะเลทรายโดยหลังจากที่ตะขาบทำการผสมพันธุ์แล้วตัวเมียจะหาที่ปลอดภัยเพื่อวางไข่ครั้งละ สิบห้าถึงหกสิบ ฟองมันจะกอดไข่ไว้ตลอดเพื่อให้ความอบอุ่นจนลูกกลายเป็นตัวมันก็ยิ่งหวงลูกมากขึ้นด้วย แมงกะพรุนคลอดลูก รู้หรือไม่ว่าแมงกะพรุนตอนที่มันเป็นเด็กหน้าตาของมันไม่เหมือนกับที่เราเห็นตอนโตเลยโดยหลังจากที่แมงกะพรุนได้ผสมพันธุ์แล้วตัวอ่อนจะเป็นแพลงก์ตอนล่องลอยตามกระแสน้ำและเริ่มหาที่เกาะบนพื้นทะเลพอเริ่มโตมันจะเริ่มโคลนนิ่งตัวเองด้วยการแตกหน่อพอถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็จะแยกร่างออกมาและค่อยๆเติบโตขึ้น จิงโจ้คลอดลูก จิงโจ้สัตว์ประจำชาติของออสเตรเลียตัวเมียจะมีกระเป๋าหน้าท้องถึงแม้จิงโจ้ตอนโตเต็มวัยจะดูมีขนาดใหญ่ก็ตามแต่ตอนแรกเกิดนั้นมันช่างมีขนาดที่เล็กมากๆเล็กเท่าหัวแม่มือเองก็ว่าได้โดยหลังจากท้องได้เพียงสามสิบวันลูกจิงโจ้จะคลานออกมาจากมดลูกไปยังกระเป๋าหน้าท้องเองตอนนี้ลูกจิงโจ้จะตัวสีแดงและมีแค่สองขาหน้าเอาไว้คลาน หมีแพนด้าคลอดลูก นอกจากจิงโจ้ที่คลอดลูกออกมาตัวเล็กแล้วก็ยังมีหมีแพนด้านี่แหละที่คลอดลูกออกมามีขนาดเล็กเช่นกันถ้าเทียบขนาดลูกกับแม่แล้วก็ห่างกันถึง หนึ่งพัน เท่าเลยแต่จิงโจ้ก็ยังถือว่าโชคดีกว่าเพราะมีกระเป๋าหน้าท้องไว้คอยปกป้องส่วนแพนด้านั้นไม่มีอะไรเลยนี่เองจึงทำให้แพนด้าโตได้อย่างยากลำบากจนเหลืออยู่น้อยมากๆบนโลก ม้าน้ำคลอดลูก คุณคงเข้าใจว่าสัตว์ทุกชนิดบนโลกตัวเมียจะทำหน้าที่ตั้งท้องใช่ไหมล่ะครับแต่สำหรับม้าน้ำแล้วต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เพราะในขณะที่ม้าน้ำผสมพันธุ์กันตัวเมียจะถ่ายไข่ลงไปที่กระเป๋าหน้าท้องของตัวผู้ส่วนตัวผู้ก็จะปล่อยน้ำเชื้อออกมาให้ผสมกับไข่จนเกิดการปฏิสนธิจากนั้นก็รอเวลาจนตัวอ่อนพร้อมพ่อม้าน้ำก็จะพ่นลูกๆออกมา กระรอกคลอดลูก การที่เราจะได้เห็นกระรอกคลอดลูกนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะกระรอกนั้นเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในโพรงไม้แล้วใครล่ะจะไปถ่ายได้ทางเดียวก็คือต้องใช้กล้องจิ๋วขนาดเล็กที่ค่อยๆแอบนำเข้าไปโดยไม่ให้เจ้ากระรอกนั้นรู้ตัวซึ่งภาพที่ได้จากกล้องนั้นก็ช่างน่าประทับใจดูแล้วก็แทบจะลุ้นตามทุกวินาที ปลากระเบนคลอดลูก เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบห้า ได้เกิดเรื่องราวสุดประทับใจขึ้นกับหนุ่มน้อยมิลเลอร์วิลสันชาวออสเตรเลียวัย สิบสอง ปีที่กำลังช่วยทำคลอดให้เจ้าปลากระเบนท้องแก่ตัวนี้ซึ่งมันก็เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญขณะที่เขาเข้าไปเดินเล่นในป่าและเจอกับเจ้ากระเบนกำลังนอนหายใจหืดหอบซึ่งเขาก็ช่วยทำคลอดให้มันจนสำเร็จออกลูกมาตั้ง สิบสอง ตัว ตัวนิ่มคลอดลูก ตัวลิ่นหรือตัวนิ่มเป็นสัตว์ที่มีเกล็ดแข็งคล้ายเสื้อเกราะปกคลุมร่างกายมันมีเล็บที่แหลมคมและยื่นยาวใช้สำหรับขุดพื้นดินหาอาหารและขุดโพรงเป็นที่อยู่อาศัยโดยตัวนิ่มจะออกลูกเป็นตัวครั้งละ หนึ่งถึงสอง ตัวใช้เวลาตั้งท้องประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ วันเมื่อแรกเกิดลูกนิ่มจะมีเกล็ดติดตัวมาตั้งแต่เกิดและจะชอบเกาะติดแม่ตรงบริเวณโคนหาง จบแล้วจ้า หากคุณไม่
เป็นไงบ้างคะหลังจากดูวิดีโอไปเรียบร้อย สัตว์แต่ละชนิดมีการคลอดลูกที่แบบว่า เออ ไม่เคยคิดเลยว่าจะคลอดลูกแบบนี้หรือออกลูกแบบนี้ใช่ไหม จริงๆอ่าถ้าเป็นสัตว์ทั่วไปนะคะ อย่างเช่นสุนัขเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นละ อันนี้เป็นสัตว์ที่เราไม่ค่อยพบเห็นนะคะ ว่าเขาออกลูกเป็นแบบไหนหาดูยากนั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดดินสอขึ้นมาค่ะทำแบบฝึกหัดเพื่อเก็บคะแนนนะคะ และถ่ายรูปส่งลงใน Google Drive ของห้องตัวเองค่ะ โจทย์มี สาม ข้อนะคะ ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวมา หก ชนิดค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ถ้าจำไม่ได้ย้อนไปดูตัวอย่างที่ครูหญิงยกตัวอย่างมาเขียนก็ได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ ยกตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มา หก ชนิดนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขียนแค่ชื่อสัตว์นะ ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูตัวอย่างที่ครูหญิงยกตัวอย่างให้ดูวันนี้ก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ให้นักเรียนวาดรูปสัตว์ที่นักเรียนชื่นชอบมาหนึ่งชนิดค่ะ จากนั้นเขียนชื่อว่าสัตว์นั้นคือสัตว์อะไร และออกลูกเป็นอะไรระหว่างเป็นไข่กับเป็นตัว เสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะ ส่งครูหญิงค่ะใน Google Drive นะ เดี๋ยวครูหญิงจะเข้าไปตรวจและให้คะแนน สำหรับวันนี้นะคะครูหญิงขอจบการสอนเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ